นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำให้แม็กครับเป็นแบบคอมครับเป็นแบบคอมครับ ไม่ใช่หมดเลยนะครับ ถ้าไม่เชื่อครับ มาดูกันเลยครับ ให้ท่านผู้ชมครับกดเข้าไปตรง การตั้งค่าครับ แล้วนี่ครับกดเข้ามาตรงนี้ และท่านผู้ชม นี่ครับ ตอนแรกมันจะปิดอยู่ใช่ไหมครับ เปิดสามนี้เลยนะครับ ให้เปิดขึ้นมาครับ มันจะเป็นโหมดนี้อยู่ครับ ให้ท่านผู้ชมเปลี่ยนเลยครับ ก็ออกมาครับ แล้วท่านผู้ชม ลองเข้ามาครับเดี๋ยวผมลองเข้าให้ดูนะครับ ไม่ใช่หมดนะครับ ทำได้เพราะ 1.0.0 ครับ นี่ครับ เป็นแบบคอมเลยครับ ตอนแรกมันไม่ใช่แบบคอมครับ ยังไงล่ะครับ เป็นแบบคอมครับ นั้นคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ